สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับ ลูกชายหล่าสิพามาเฮ็ดกับข้าวนะครับผม มาเบิ่งอุปกรณ์ในการเฮ็ดกับข้าวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับผม นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆนะครับผม แม่ค้าเพิ่นนึ่งใหม่ๆอยู่ร้านค้า ซื้อมา 20 บาทได้บักหลายหนึ่งคนครับ นี่ มา วันนี้หิวข้าวหลายพี่น้อง นี่ อันนี้มันจานไฮโลเลยนี่ นี่ มีเบิดพี่น้อง นี่มีเบิดนี่อยู่ในนี่ ปานกระเป๋าโดเรมอน อันนี้ผักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าผมสิเฮ็ดอิหยังกินนะครับ อ่ะ เอาไว้ก่อน เอา นี่ครับ นี่ ซิดมาใหม่ๆนะครับผม นี่ ปลากระป๋องนะครับ ซิดมาอยู่ห้วยพญาบือครับ พญาบือ ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ ต้องตะเลือกไปบางหันละ นี่ครับ ใหม่ๆนะครับผม ซิดมาใหม่ๆสดๆนะครับผม ก็อัดกระป๋องมันได้ใดหันครับ ไปขอซื้อเรา แวะซื้อเราอยู่นำทางนะครับ ผักกะสิมีอะไรนะครับ หอมนะครับผม หอมแห้ง หอมแห้ง โอ้ย โต๊ะนี่ก็เลื่อนไปเลื่อนมาดีเถอะเว้ย บ่ต้องล้างนะครับ คันล้างวิตามินมันจะออกเบิดนะครับ นะ เหี่ยใส่ขี้ดินเฮาก็บ่ต้องล้างนะครับ วิตามินมันจะออกเบิดนะ ได้กลิ่นหอมปลากระป๋องสดๆนี่ กลืนน้ำลายไปถ่าเลยนะ น่าจะเนาะ บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ สำหรับใส่หลานะครับ เนี่ย ไปยืมคำเว้าเพิ่นมาเว้าซะ นะ ซอยเข้าไปครับ เบิ่งนะครับ ระดับเชฟนะครับ ซอยนะครับ นี่ บ่เอาครับ มือบ่เอา ก็ใส่มือให้แซ่บนะครับผม อ่ะ ซอยเข้าไปครับ ซอยเข้าไป ซอยเข้าไปนะครับ ซอยหอมนะครับ หอมโรยนะครับ โรยนะครับ โรย โรยเข้าไปนะ โรยเข้าไปนะ โอ้ อยากเนี่ยก็อยากยาก อยากยากคัก เนาะจ้ะเนาะ อยากง่ายๆกว่านี้เด้อ ขี้คร้านไปซื้อ <laughs> เนาะจ้ะเนาะ เอา เอา ใส่เข้าไปครับ พริก บ่ได้มักเผ็ดก็ใส่ไปหลายๆนะครับ ขวัญมันนี่กินบ่เป็นนะครับ เอาถิ่มนะครับ ขวัญมันนี่นะ มาครับพี่น้อง กับยำปลากระป๋องกินยากครับ โอ้ เรียบร้อย กับข้าวเหนียวอ่อนๆนะ ย้ายเข้ามากินในกุฏินะครับ นอกกุฏิเสียงเพลงดังหลาย อัดคลิปบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้นึ่งอ่อนๆนะครับ แม่ค้าเพิ่นนึ่งอ่อนๆ ยำเองครับ ฝีมือใส่หลายนี่ บ่ได้เป็นบ้าอย่างเดียวนะครับ เฮ็ดกับข้าวเป็นพร้อมนะครับ ใส่บักนาวอีกนิดหน่อยหนึ่งเลยครับ พอดีเลยครับ แซ่บครับ หลวงพ่อเพิ่นสิถามบ่ล่ะครับ ว่าจะไปเอาปลากระป๋องมาสดๆ ปลากระป๋องหลวงพ่อ มากินนำกันครับ
มื้อนี้วันพระนะครับ คนมาใส่บาตรหลายๆ ครับ ก็เลยได้ปลากระป๋องเนี่ยมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ เนาะจ้ะเนาะ อยากกินยากคัก ตามสิหาปลามาได้ แนมแล้วแนมอีก เดี๋ยวดวงตามันเห็น อ๋อ คำน้อยๆ นะพี่น้อง คำน้อยๆ กินคำใหญ่หลายมันเบิดเร็วเนาะ เอาพี่น้องเนาะ เอาจ้ะเนาะ บัดเข้ามากุฏิอะ มันคือบ่เปิดละเพลง บัดอยู่นอกกุฏิอะเปิดดังๆ ให้เอาซะหน่อยละจักหน่อยเนี่ย แซ่บคัก คำน้อยๆ ครับ คำใหญ่หลายมันเบิดเร็วครับ ขออภัยนะครับ สำหรับผู้ใดกินคำใหญ่นะครับ ลูกชายหล่ากินคำใหญ่บ่เป็นเนาะ มันเป็นแต่คำน้อยๆ ล่ะ แซ่บจนได้เลียปาก ขนาดอยากกินยากได้เด้อ แล่น 120 ผมแซ่บอยู่ตลาด เอา แซ่บครับ สุดยอดครับ แซ่บหลาย ต้องฟ้าวกินพี่น้อง เดี๋ยวหลวงพ่อมาก่อน เราสิเห็น เอาเนี่ยไว้กินตอนดึกๆพี่น้อง ใส่กับมาม่า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพี่น้อง ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับผม สำหรับลูกชายหล่าบ่มีอีหยังมากมายนะ เนี่ย เอาคำเข้ามาบอกดีกว่า <laughs> น่าจะเนาะ แซ่บครับ เดี๋ยวมากินบักโม่ต่อนะครับ บักโม่นะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ แซ่บหลาย เดี๋ยวหลวงพ่อมาเห็น ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ